ครับ อันนี้เป็นชุด Unlock DVD ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ ก็จะเป็นสำหรับเครื่องเสียงติดรถนะครับใน New Fortuner Revo Yaris Sienta Vios นะครับ CHR นะครับ ช่วงปี 2016 ถึง 2019 นะครับ หลังจากนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องเล่นนะครับ อย่าง Fortuner MC 2020 ก็เปลี่ยนแปลงเครื่องเล่นนะครับ ยังไงก่อนสั่งซื้อก็ถามคนขายแชทถามคนขายก่อนนะครับ หรือว่าเบอร์โทรผมโดยตรงก็ 0834656995 นะครับ อันนี้นะครับ หลักการทำงานของสวิตช์นี้ปลั๊กนี้นะครับ จะเป็นระบบ 2 in 1 นะครับ 2 in 1 ก็คือ Unlock DVD ด้วย แล้วก็สามารถสลับกลับมาใช้ระบบ Navigator ของรถด้วยสำหรับรถที่มี Navigator นะครับ แต่ยังไม่ทิ้งระบบของรถนะครับ ยังอยู่สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ หลักการทำงานคือนำปลั๊กนี้ไปเสียบแทรกหลังปลั๊ก 28 พินหลังเครื่องเล่นนะครับ เสร็จแล้วสวิตช์ก็สามารถถอดตรงนี้ถอดออกได้นะครับ จะใส่ไว้ใต้เครื่องเล่น หรือว่าจะใส่ไว้ฝั่งขวาก็ได้สายไฟทำให้ยาวพอสมควร พอไปถึงทางขวาถ้าข้ามพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็หลักการทำงานคือพอเรากดสวิตช์เข้านะครับ สวิตช์เนี่ยจะตัดสัญญาณ Navigator รถนะครับ เพื่อที่จะปล่อยให้ภาพเนี่ยมันขึ้นจอขณะรถวิ่งนะครับ ในขณะเดียวกันมันจะปล่อยไฟ 12 โวลต์ออกมาที่แจ็คนี้นะครับ ไฟแจ็คนี้สามารถนำไปเสียบกับกล่องพวก PSI ไม่ว่า S3 S4 นะครับได้นะครับ กล่อง TrueID ได้นะครับ แล้วก็กล่อง MirrorLink ต่างๆ ที่สามารถรับไฟ 12 โวลต์จากแจ็คนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดกล่องมันรับไม่ได้ท่านก็ตัดสายไฟแล้วก็เอาบวกเอาลบไปต่อเอานะครับ แต่ว่าผมทำไว้เผื่อเนี่ยก็เป็นกรณีของคนที่นิยมใช้พวก PSI กับ TrueID นะครับ แล้วก็นำสัญญาณภาพสัญญาณเสียงต่อเข้าตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับ ที่เคยทำมานะครับ ไม่ต้องไปตัดต่ออะไรมากมายนะครับ ก็แค่เสียบแล้วก็นำสัญญาณไฟแล้วก็สัญญาณภาพมาใช้ได้เลยนะครับ